ในขณะที่โลกกำลังหลับใหล ภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดได้เผยให้เห็นบางสิ่งที่น่าขนลุกเหนือท้องฟ้ากรุงมอสโก มืดค่ำและเงียบเชียบ เครื่องบินขนส่งทางทหารขนาดมหึมาหลายลำกำลังทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า โดยมีจุดหมายปลายทางเพียงแห่งเดียวคือ กรุงเตหะราน ประเทศอิหร่าน มันนี้ไม่ใช่การขนส่งสินค้าธรรมดา แต่มันคือการเคลื่อนไหวที่อาจเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาล ลองจินตนาการดูครับว่า หากจู่ๆน่านฟ้าเหนือตะวันออกกลางที่เคยร้อนแรงอยู่แล้ว กลับถูกประกาศเป็น เขตห้ามบิน โดยระบบป้องกันภัยอากาศที่ล้ำสมัยที่สุดของรัสเซีย อะไรจะเกิดขึ้น สัญญาณเรดาร์ที่เคยว่างเปล่า บัดนี้เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวของฝูงบินรบที่ทันสมัยที่สุด อย่างซู 35 ที่พร้อมจะเข้าประจำการในดินแดนของเปอร์เซีย คำถามที่ทุกคนต้องถามตอนนี้ไม่ใช่แค่ รัสเซียส่งอะไรไป แต่คือทำไมต้องเป็นตอนนี้ และสงครามโลกครั้งที่ 3กำลังจะเริ่มต้นขึ้นจากจุดนี้ใช่หรือไม่ ความลับที่ถูกเก็บงำไว้ในห้องบัญชาการลับของเครมลินกำลังจะถูกเปิดเผย และสิ่งที่เรากำลังจะเห็นต่อไปนี้ คือจุดเริ่มต้นของแผนการที่ซับซ้อนและอันตรายที่สุดในศตวรรษที่ 21 ตะวันออกกลางในเวลานี้เปรียบเสมือนถังน้ำมันที่รอเพียงประกายไฟเพียงนิดเดียว เพื่อที่จะระเบิดออกครับ ความตึงเครียดระหว่างอิหร่านและอิสราเอลพุ่งสูงถึงขีดสุดอย่างไม่เคยมีมาก่อน แต่ในขณะที่อิสราเอลมีฝูงบินขับไล่ F-35 ล่องหนที่ทันสมัยที่สุดในโลกประจำการอยู่ คำถามที่น่าตกใจคือ อิหร่านมีอะไรไปสู้ครับ เชื่อไหมครับว่า หัวใจสำคัญของกองทัพอากาศอิหร่านในปัจจุบัน ยังคงพึ่งพาเครื่องบินรบยุคสงครามเย็น อย่าง F-4 และ F-14 Tomcat ซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาจากสมัยพระเจ้าชาเมื่อกว่า 40 ปีที่แล้ว มันเหมือนกับเอาดาบโบราณไปสู้กับปืนเลเซอร์ครับ นี่คือจุดอ่อนที่ใหญ่หลวงที่สุดที่ทำให้อิหร่านนอนไม่หลับ เพราะหากเกิดการปะทะกันขึ้นจริง น่านฟ้าของพวกเขาจะกลายเป็นสนามเด็กเล่นของศัตรูทันที นี่คือเหตุผลที่มอสโกกลายเป็นคำตอบเดียวของเตหะราน อิหร่านไม่ได้แค่ต้องการเครื่องบินใหม่ แต่พวกเขาต้องการอำนาจในการข่มขวัญที่จะทำให้ไม่มีใครกล้าบุกรุกน่านฟ้าของพวกเขาอีกต่อไป การเดินเกมครั้งนี้ของอิหร่านไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธ แต่มันคือการวางเดิมพันด้วยความอยู่รอดของชาติ โดยมีปูตินเป็นผู้ถือไพ่ใบสำคัญในมือครับ แต่คุณสงสัยไหมครับว่า รัสเซียจะยอมแลกเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดของตนเองเพื่ออะไร สิ่งที่อิหร่านเสนอให้ นั้นอาจจะเป็นสิ่งที่รัสเซียกำลังโหยหามากที่สุดในสนามเบิร์นยูเครนเช่นกันครับ ถ้าพูดถึงชื่อซู 35 หรือ Flanker E ในหมู่จารชนและนักบินรบทั่วโลก ทุกคนจะรู้ดีว่า นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ แต่มันคืออสูรกายที่ถูกสร้างมาเพื่อเลื่อยขาเก้าอี้เจ้าเวหาอย่างสหรัฐโดยเฉพาะครับ คุณลองจินตนาการถึงเครื่องบินที่สามารถทำท่าทางประหลาดกลางอากาศได้เหมือนในหนังไซไฟ ท่าพุกาเชฟคอบราที่เครื่องบินจะเชิดหัวขึ้นตั้งฉากและหยุดกระทันหันกลางอากาศ ก่อนจะปล่อยให้ศัตรูบินเลยไปก่อน จะกลายเป็นผู้ล่าแทน นี่คือสิ่งที่ซู 35 ทำได้ ด้วยระบบ Vector Thrust ที่เครื่องบินฝั่งตะวันตกส่วนใหญ่ทำได้เพียงแค่ฝันถึงครับ ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญนักสำหรับอิหร่าน เพราะที่ผ่านมา อิสราเอลและสหรัฐมักจะใช้ความล่องหนหรือ Stealth ของ F-35 เป็นไพ่ตายในการเจาะทะลวงน่านฟ้าอิหร่าน แต่ซู 35 มาพร้อมกับเรดาร์ Iris-E ที่พงพลังพอจะมองเห็นเป้าหมายที่มีขนาดเล็กจิ๋วได้จากระยะไกล หลายร้อยกิโลเมตรครับ มันเหมือนกับว่าอิหร่านกำลังจะได้ดวงตาทิพย์ที่สามารถมองเห็นนักรบล่องหนได้ ก่อนที่พวกเขาจะเข้าใกล้พรมแดนอีกด้วยครับ ผู้เชี่ยวชาญทางการทหารตะวันตก เริ่มกังวลว่า หากนักบินอิหร่านที่ได้รับการฝึกฝนอย่างดีจากรัสเซีย ขึ้นบังคับซู 35 เหนืออ่าวเปอร์เซีย ยุคสมัยที่กองทัพอากาศต่างชาติ จะบินเข้าออกน่านฟ้าอิหร่านได้ตามใจชอบนั้น ได้สิ้นสุดลงแล้วครับ
ในขณะที่รัสเซียกำลังติดตั้งเขี้ยวเล็บให้อิหร่าน พญาอินทรีอย่างสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้นั่งดูอยู่เฉยๆ ยุทธศาสตร์การปิดล้อมที่เคยใช้ได้ผลในยุคสงครามเย็น ถูกนำกลับมาปัดฝุ่นใหม่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เดิมพันสูงกว่าเดิมหลายเท่า กองเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ ถูกสั่งการให้มุ่งหน้าสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และอ่าวเปอร์เซีย เพื่อส่งสัญญาณเตือนที่ชัดเจนที่สุดว่า อย่าล้ำเส้น วอชิงตันกำลังพยายามสร้างสิ่งที่เรียกว่ากำแพงเหล็กแห่งอาหรับ โดยการเชื่อมโยงระบบป้องกันภัยทางอากาศของพันธมิตรอย่างซาอุดิอาระเบีย จอร์แดน และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เข้าด้วยกัน เพื่อสกัดกั้นขีปนาวุธของอิหร่านก่อนที่จะถึงเป้าหมาย นี่คือสงครามประสาทที่กองทัพทั่วโลกกำลังจับตามอง เพราะหากระบบปิดล้อมนี้พังทลายลงแม้เพียงจุดเดียว นั่นหมายถึงความล้มเหลวของอิทธิพลอเมริกันในภูมิภาคนี้ทันที แต่แผนการปิดล้อมนี้จะแข็งแกร่งพอจริงหรือ เมื่อรัสเซียเริ่มสอนวิธีเจาะระบบให้กับพันธมิตรของพวกเขา ข้อมูลวงในระบุว่า มีการใช้โดรนสอดแนมรุ่นใหม่ ที่สามารถหลบหลีกเรดาร์ของสหรัฐได้อย่างสมบูรณ์แบบ แผนที่ที่เราเห็นว่าปลอดภัย แท้จริงแล้วอาจจะมีรอยร้าวที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ การเผชิญหน้ากันระหว่างโล่ของอเมริกา และหอกของรัสเซียอิหร่านกำลังทำให้สถานการณ์ตึงเครียดถึงขีดสุด ทุกวินาทีบนเรดาร์คือความเป็นความตาย และเพียงการตัดสินใจผิดพลาดครั้งเดียวในห้องยุทธการ ชนวนสงครามโลกครั้งที่ 3 ก็พร้อมจะระเบิดขึ้นได้ทุกเมื่อ หากตะวันออกกลางคือถังดินระเบิด อิสราเอลก็คือชนวนที่สั้นที่สุดในตอนนี้ ตลอดหลายทศวรรษ อิสราเอลเชื่อมั่นในระบบป้องกันภัยทางอากาศไอออนโดม และความเหนือกว่าทางการทหาร แต่ในวันนี้ ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า วงล้อมแห่งไฟกำลังทำให้รัฐยิวต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่อันตรายที่สุดนับตั้งแต่ก่อตั้งประเทศ ทางตอนเหนือ กลุ่มเฮสบอลเลาะห์ในเลบานอน ซึ่งได้รับขีปนาวุธนำวิถีรุ่นใหม่จากอิหร่าน และคำแนะนำทางยุทธวิธีจากรัสเซียกำลังจ่อปืนข้ามพรมแดน ทางตะวันออก กองกำลังติดอาวุธในซีเรียและอิรักกำลังเคลื่อนไหวภายใต้การสนับสนุนของมอสโก และที่สำคัญที่สุดคือ การปรากฏตัวของที่ปรึกษาทางการทหารชาวรัสเซีย ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ที่ทำให้อิสราเอลไม่สามารถโจมตีได้อย่างอิสระเหมือนแต่ก่อน เพราะการพลาดไปถูกเป้าหมายของรัสเซีย อาจหมายถึงการดึงเอามหาอำนาจนิวเคลียร์เข้าสู่สงครามโดยตรง แต่สิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่าคือ มีรายงานว่าอิสราเอลกำลังพิจารณาใช้ทางเลือกสุดท้าย หากพวกเขาถูกต้อนให้จนมุม ทางเลือกนั้นคืออะไร และทำไมรัสเซียถึงส่งสัญญาณเตือนอย่างรุนแรงว่า อย่าแม้แต่จะคิด ความลับนี้อาจเป็นสิ่งที่ตัดสินว่ามนุษยชาติจะก้าวข้ามเส้นไปสู่สงครามนิวเคลียร์หรือไม่ สถานการณ์ของอิสราเอลในตอนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องความขัดแย้งในระดับภูมิภาค แต่มันคือการทดสอบว่า โล่ของตะวันตกจะท้านทานหอกของพันธมิตรขั้วใหม่ได้นานแค่ไหน เมื่อทุกตารางนิ้วของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ถูกล็อกเป้าไว้หมดแล้ว ใครจะเป็นคนลั่นไกคนแรก ลืมภาพรถถังประจันบานแบบเดิมๆไปได้เลย เพราะในสงครามโลกครั้งที่สามศัตรูที่น่ากลัวที่สุดอาจจะมีขนาดไม่ใหญ่ไปกว่านกอินทรีแต่มันมีสมองเป็นปัญญาประดิษฐ์ และไม่มีความปราณี นี่คือยุคของสงครามอัตโนมัติ ที่รัสเซียและอิหร่านกำลังใช้เป็นหมากเด็ดในการบดขยี้งบประมาณมหาศาลของชาติตะวันตก อาวุธที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือนี้คือ โดรนพลีชีพตระกูลชาเฮดซึ่งมีราคาเพียงหลักหมื่นดอลลาร์ แต่สามารถทำลายเป้าหมายล้านดอลลาร์ได้ รัสเซียไม่ได้แค่ซื้อโดรนเหล่านี้ แต่พวกเขากำลังร่วมกับอิหร่านในการติดตั้งระบบ AI รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ช่วยให้โดรนสามารถสื่อสารกันเองได้ในลักษณะฝูงมรณะ หากโดรนตัวหนึ่งถูกยิงตก ตัวที่เหลือจะคำนวณเส้นทางใหม่ทันทีเพื่อเข้าหาเป้าหมาย นี่คือการทำสงครามแบบอสมมาตรที่ทำให้ระบบป้องกันภัยราคาแพงระยับของสหรัฐ ต้องเผชิญกับภาวะ กระสุนหมดก่อนศัตรู
แต่สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกหวาดกลัวที่สุดคือ เมื่อ AI ได้รับอำนาจในการตัดสินใจฆ่าด้วยตัวเองโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ ถ้าเกิดความผิดพลาดในระบบ หรือมีการแฮ็กข้อมูลขึ้นมาล่ะ เราอาจจะได้เห็นโดรนเหล่านี้โจมตีเป้าหมายพลเรือนโดยเจตนา หรือข้ามเส้นเขตแดนโดยไม่มีใครหยุดได้ และนั่นจะเป็นจุดที่สงครามควบคุมไม่ได้อีกต่อไป น่านฟ้าเหนือตะวันออกกลางในวันนี้ จึงเต็มไปด้วยดวงตาที่มองไม่เห็น และเครื่องจักรสังหารที่พร้อมจะทำงานตลอด 24 ชั่วโมง เมื่อเทคโนโลยีของรัสเซียมาผสมผสานกับความบ้าบิ่นของอิหร่าน โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่ความตายมาพร้อมกับเสียงมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่น่าขนลุกที่สุดในประวัติศาสตร์ คุณอาจจะคิดว่าสงครามในตะวันออกกลางเป็นเรื่องไกลตัว แต่ความจริงคือทุกครั้งที่คุณสตาร์ทรถ หรือเดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต คุณกำลังจ่ายเงินให้กับสงครามครั้งนี้อยู่ เพราะหัวใจของเศรษฐกิจโลกไม่ได้อยู่ที่ฐานทัพ แต่มันไหลผ่านน่านน้ำแคบๆที่ชื่อว่าช่องแคบฮอร์มุส ช่องแคบนี้มีความกว้างเพียง 21 ไมล์ แต่เป็นเส้นทางผ่านของน้ำมันดิบกว่า 20%ของโลก หากพันธมิตรรัสเซียอิหร่านตัดสินใจปิดประตู บล็อกเส้นทางนี้เพียงไม่กี่วัน นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าราคาน้ำมันดิบอาจพุ่งทะลุ 100 ถึง 150 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในชั่วข้ามคืน และสำหรับประเทศไทยที่ต้องพึ่งพาการนำเข้าพลังงาน ราคาน้ำมันที่หน้าปั๊มอาจพุ่งสูงขึ้นจนทำให้ค่าครองชีพ และราคาสินค้าอุปโภคบริโภคพุ่งทะยานตามไปด้วย แต่แผนการของรัสเซียลึกซึ้งกว่านั้น พวกเขาไม่ได้ต้องการแค่ให้น้ำมันแพงขึ้น แต่กำลังใช้พลังงานเป็นอาวุธ เพื่อกดดันให้ชาติตะวันตกต้องยอมจำนนในสมรภูมิอื่นด้วย รัสเซียกำลังทำอะไรอยู่เบื้องหลังการควบคุมราคาน้ำมันโลก และแผนลับที่ซ่อนอยู่ในห้องทำงานของปูตินคืออะไร คำตอบนี้จะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมสงครามครั้งนี้ถึงไม่มีใครยอมใคร น้ำมันไม่ได้แค่เป็นเชื้อเพลิง แต่มันคือเลือดที่หล่อเลี้ยงระบบโลก เมื่อเลือดเส้นนี้ถูกบีบ ทุกชีวิตบนโลกจะรู้สึกถึงแรงกดดันนั้นทันที เตรียมตัวให้พร้อม เพราะพายุทางเศรษฐกิจกำลังจะมาถึงเร็วกว่าที่คุณคิด ในห้องทำงานที่เงียบสงัดของทำเนียบเครมลิน วลาดิเมียร์ ปูตินไม่ได้กำลังเล่นเกมรุกแบบธรรมดา แต่นี่คือการเดินหมากสองกระดานพร้อมกัน หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมรัสเซียถึงยอมเสี่ยงดึงตัวเข้าไปพัวพันกับความขัดแย้งในตะวันออกกลาง ทั้งที่ติดหล่มอยู่ในยูเครน คำตอบคือ รัสเซียไม่ได้มาเพื่อช่วยอิหร่านรบ แต่มาเพื่อสร้างฝันร้ายที่อเมริกาไม่มีวันตื่น แผนลับแรกคือการสร้างแนวรบที่ 2 เพื่อบีบให้สหรัฐและเนโตต้องแบ่งทรัพยากร งบประมาณ และความสนใจออกจากยูเครน ทุกๆ ดอลลาร์ที่วอชิงตันส่งไปช่วยอิสราเอล คือ 1 ดอลลาร์ที่หายไปจากกองทัพยูเครน รัสเซียรู้ดีว่าหากตะวันออกกลางลุกเป็นไฟ อเมริกาจะถูกดึงเข้าสู่กับดักของการทำสงครามสองทาง ซึ่งประวัติศาสตร์บอกเราเสมอว่า ไม่มีมหาอำนาจไหนทนความบอบช้ำแบบนี้ได้นาน แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าการทหาร คือแผนการสร้างระเบียงขนส่งเหนือใต้ เส้นทางลับที่เชื่อมจากมอสโก ผ่านแคสเปียน ทะลุอิหร่านไปยังมหาสมุทรอินเดีย เส้นทางนี้จะทำให้รัสเซียเป็นอิสระจากการคว่ำบาตรของตะวันตกอย่างสมบูรณ์แบบ รัสเซียกำลังจะสร้างโลกที่อเมริกาไม่มีอำนาจควบคุม และแผนการนี้กำลังจะสำเร็จในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ปูตินกำลังเดิมพันด้วยอนาคตของรัสเซีย เพื่อพิสูจน์ว่ายุคสมัยของมหาอำนาจขั้วเดียวสิ้นสุดลงแล้ว และอิหร่านคือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่จะทำให้ภาพนี้สมบูรณ์ เมื่อพญาหมีและสิงโตเปอร์เซียจับมือกันในเงามืด ใครกันแน่ที่เป็นคนกุมบังเหียนของสงครามครั้งนี้ ในตำราพิชัยสงคราม วิธีที่ดีที่สุดในการทำลายศัตรู คือการทำให้พวกเขาเลือดออกจนตาย โดยที่เราไม่ต้องเสียเลือดแม้แต่หยดเดียว นี่คือหัวใจของสงครามตัวแทน ที่รัสเซียและอิหร่านกำลังใช้รุกคืบเข้าหาอิสราเอลและตะวันตกในขณะนี้ เมื่อมหาอำนาจไม่อยากรบกันเองโดยตรง พวกเขาจึงส่งอาวุธและงบประมาณไปให้เหล่าหมากเชิด ที่พร้อมจะตายแทนในทุกสมรภูมิ ตัวละครที่อันตรายที่สุดในตอนนี้คือเฮสบอลเลาะในเลบานอน ซึ่งเป็นกองกำลังนอกรูปแบบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก พวกเขาไม่ได้แค่มีปืนคลัชนิคอฟ แต่มีขีปนาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงที่รัสเซียช่วยปรับแต่งให้ ยังไม่นับรวมกลุ่มฮูตี้ในเยเมน ที่กำลังปิดล้อมทะเลแดง และกองกำลังติดอาวุธในอิรักที่พร้อมโจมตีฐานทัพอเมริกาได้ทุกเมื่อ ทุกกลุ่มเหล่านี้เปรียบเสมือนนิ้วมือของอิหร่านที่เชื่อมต่อกับสมองในมอสโก แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่า ข้อมูลข่าวกราวล่าสุดระบุว่า มีกลุ่มนักรบรับจ้างจากแอฟริกาและเอเชียกลาง เริ่มปรากฏตัวในค่ายฝึกของอิหร่านแล้ว รัสเซียกำลังดึงเอานักรบที่มีประสบการณ์จากสมรภูมิยูเครน มาถ่ายทอดวิชาให้กับกลุ่มเหล่านี้ใช่ไหม และหากกลุ่มตัวแทนเหล่านี้ได้รับสัญญาณไฟเขียว พร้อมกันทั่วภูมิภาค โลกจะรับมือกับพายุแห่งการทำลายล้างนี้ได้อย่างไร นี่คือสงครามที่ไร้รูปแบบ ไร้พรมแดน และคาดเดาได้ยากที่สุด เมื่อศัตรูไม่ได้ใส่เครื่องแบบทหารของชาติใดชาติหนึ่ง การตอบโต้จึงทำได้ยากลำบาก และนั่นคือสิ่งที่รัสเซียต้องการ การทำให้อเมริกาติดหล่มอยู่ในสงครามที่ไม่มีวันชนะ และเผาผลาญทรัพยากรไปจนหมดสิ้น ในโลกของการเมืองระหว่างประเทศ มีเส้นแบ่งบางๆเส้นหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าข้าม นั่นคือเส้นแบ่งนิวเคลียร์ แต่วันนี้เส้นที่ว่านั้นกำลังจางลงเรื่อยๆ จนแทบมองไม่เห็น เมื่ออิหร่านไม่ได้ต้องการเป็นมหาอำนาจในภูมิภาค แต่พวกเขากำลังก้าวเข้าสู่การเป็นรัฐนิวเคลียร์ โดยมีพี่เลี้ยงมือโปรอย่างรัสเซียคอยชี้แนะอยู่ข้างหลัง ข้อมูลล่าสุดระบุว่า อิหร่านขยับเข้าใกล้การเสริมสมรรถนะยูเรเนียม ให้มีความบริสุทธิ์สูงถึง 90%ซึ่งเป็นระดับที่ใช้ในการสร้างระเบิดปรมาณูได้แล้ว คำถามที่คนทั้งโลกหวาดกลัวคือ รัสเซียได้มอบสูตรลับในการประกอบหัวรบ และเทคโนโลยีขีปนาวุธข้ามทวีปให้กับเตหะรานแล้วหรือยัง หากอิหร่านมีอาวุธนิวเคลียร์ในครอบครอง ดุลอำนาจในตะวันออกกลางจะพังทลายลงทันที และอิสราเอลจะถูกบีบให้ต้องใช้ยุทธศาสตร์ทางเลือกสุดท้ายเพื่อความอยู่รอดของชาติ แต่ความจริงที่น่าขนลุกยิ่งกว่าคือ มีรายงานว่ารัสเซียอาจจะให้ร่มเงานิวเคลียร์แก่อิหร่านอย่างไม่เป็นทางการ หมายความว่าการโจมตีอิหร่านอาจเท่ากับการประกาศสงครามกับรัสเซียโดยตรง นี่คือเหตุผลที่อเมริกาต้องคิดแล้วคิดอีกก่อนจะขยับตัว และถ้ามีการกดปุ่มลั่นไกนิวเคลียร์เพียงลูกเดียว โลกที่เรารู้จักอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรากำลังยืนอยู่บนขอบเหวของความหายนะ เส้นเร่งแดงสุดท้ายนี้กำลังถูกเหยียบย่ำด้วยรองเท้าบูททหาร และคำถามไม่ใช่ถ้า แต่มันคือเมื่อไหร่ที่ใครบางคนจะฟิวส์ขาด และตัดสินใจใช้ไม้ตายนี้ ในขณะที่รัสเซียและอิหร่านกำลังขยับเขี้ยวเล็บ สายตาของคนทั้งโลกต่างจับจ้องไปที่มังกรจีน จีนจะเลือกข้างหรือจะวางตัวเป็นผู้คุมกฎคนใหม่กัน แม้ปักกิ่งจะพยายามแสดงบทบาทผู้ไกล่เกลี่ยสันติภาพ แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่านไม่อาจปฏิเสธได้ว่า ชัยชนะของพันธมิตรรัสเซียอิหร่าน คือผลประโยชน์มหาศาลของจีน ในการท้าทายระเบียบโลกที่นำโดยสหรัฐ จีนกำลังเล่นเกมที่เรียกว่า ความเป็นกลางที่เอนเอียง พวกเขาซื้อน้ำมันจากอิหร่าน และส่งออกเทคโนโลยีแบบ dual use ให้รัสเซีย นี่คือการหล่อเลี้ยงพันธมิตรขั้วใหม่โดยไม่ต้องออกหน้าชกเอง ในทางกลับกัน สหภาพยุโรปหรือ EU กำลังตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายออก ในขณะที่หัวใจของพวกเขาอยู่กับอเมริกา แต่ท้องของพวกเขาพึ่งพาพลังงานและเส้นทางการค้าจากตะวันออกกลาง ยุโรปที่แตกแยกในเรื่องนโยบายต่างประเทศ คือกำแพงที่เปราะบางที่สุดในตอนนี้ แต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือ ถ้าสหรัฐถูกดึงเข้าสู่สงครามในตะวันออกกลางอย่างเต็มตัว จีนจะฉวยโอกาสนี้เช็คบิลปัญหายุทธศาสตร์ในจุดอื่น เช่นไต้หวันหรือทะเลจีนใต้หรือไม่ หากจีนตัดสินใจขยับหมากพร้อมกับรัสเซียและอิหร่าน สงครามโลกครั้งที่ 3 จะไม่ใช่แค่คำทำนายอีกต่อไป แต่มันจะเป็นการรีเซ็ตมนุษยชาติครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด มหาอำนาจเหล่านี้กำลังรอเวลา รอให้ใครซ่อนไพ่ใบสุดท้ายไม่มิด การขยับตัวของจีนและยุโรปในก้าวต่อไป จะเป็นตัวตัดสินว่าสงครามครั้งนี้จะจำกัดวงอยู่แค่ในตะวันออกกลาง หรือจะลุกลามไปทั่วทุกมุมโลกจนไม่มีใครหนีพ้น ในสงครามยุคใหม่ กระสุนนัดแรกอาจไม่ได้ถูกยิงออกจากปากกระบอกปืน แต่มันถูกส่งผ่านสายเคเบิลใต้น้ำและสัญญาณดาวเทียม ยินดีต้อนรับสู่สงครามไซเบอร์ สมรภูมิที่ไม่มีพรมแดน และไม่มีใครปลอดภัย แม้คุณจะนั่งอยู่ในบ้านที่ห่างไกลจากเสียงระเบิดนับพันไมล์ก็ตาม ความร่วมมือระหว่างรัสเซียและอิหร่านในโลกไซเบอร์นั้น น่าสะพรึงกลัวกว่าอาวุธนิวเคลียร์เสียอีก รัสเซียขึ้นชื่อว่าเป็นปรมาจารย์ด้านการเจาะระบบ และการทำสงครามข้อมูลข่าวสาร ในขณะที่อิหร่านได้พัฒนาหน่วยรบไซเบอร์ที่ดุดัน และกล้าเสี่ยงที่สุดกลุ่มหนึ่งของโลก เมื่อสองมหาอำนาจนี้แชร์เครื่องมือสังหารดิจิทัลกัน เป้าหมายจึงไม่ใช่แค่ความลับทางราชการ แต่คือโครงสร้างพื้นฐานที่หล่อเลี้ยงชีวิตเราทุกคน ลองจินตนาการดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันดีคืนดี ระบบไฟฟ้าทั่วประเทศดับสนิท ธนาคารไม่สามารถถอนเงินได้ หรือระบบควบคุมน้ำประปาถูกสั่งให้ปล่อยสารพิษออกมา นี่ไม่ใช่บทหนังไซไฟ แต่มันคือขีดความสามารถที่กองทัพเงาของรัสเซียและอิหร่านมีอยู่ในมือแล้ว พวกเขาใช้ไซเบอร์เป็นอาวุธในการสร้างความปั่นป่วนในสังคมตะวันตก ตัดกำลังการผลิตและทำลายความเชื่อมั่นของประชาชน ก่อนที่กองทัพจริงจะขยับตัว แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ข่าวลือเรื่อง Logic Bomb หรือไวรัสคอมพิวเตอร์ที่ถูกฝังไว้ในระบบสำคัญของพันธมิตรตะวันตกเรียบร้อยแล้ว มันกำลังหลับใหล และรอคอยเพียงรหัสผ่านเดียวจากมอสโกหรือเตหะราน เพื่อเริ่มการทำลายล้างจากภายใน รหัสนี้จะถูกส่งออกมาเมื่อใด และคุณแน่ใจได้อย่างไรว่า อุปกรณ์ที่คุณถืออยู่ในมือตอนนี้ ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพไซเบอร์ของพวกเขา เมื่อโลกขับเคลื่อนด้วยข้อมูล ใครที่คุมรหัสผ่านได้ ก็คือคนที่มีอำนาจเหนือชีวิตและตาย สงครามโลกครั้งที่ 3 ในโลกดิจิทัล เริ่มต้นขึ้นแล้วนานแล้ว และเราทุกคนคือตัวประกันในสงครามครั้งนี้โดยไม่รู้ตัว เมื่อช้างสารชนกันหญ้าแพรกอย่างเราจะเหลืออะไร หลายคนอาจคิดว่าตะวันออกกลางอยู่ห่างจากกรุงเทพกว่า 6,000 กิโลเมตร แต่ในโลกที่เชื่อมต่อกันด้วยท่อส่งน้ำมันและสายเคเบิล ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและอิหร่าน และสหรัฐกำลังส่งแรงสั่นสะเทือนมาถึงครัวของโลกอย่างอาเซียน และประเทศไทยอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ผลกระทบแรกที่คนไทยจะรู้สึกคือ พายุเงินเฟ้อ หากช่องแคบฮอร์มุสถูกปิด ราคาน้ำมันที่พุ่งสูงจะฉุดให้ค่าขนส่งและต้นทุนการผลิตสินค้าทุกอย่างพุ่งทะยานตามมา เกษตรกรไทยอาจต้องเผชิญกับราคาปุ๋ยที่แพงขึ้นมหาศาล เพราะรัสเซียคือผู้ส่งออกรายใหญ่ ในขณะที่ภาคการท่องเที่ยวซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของไทย อาจจะชะงักงันจากค่าตั๋วเครื่องบินที่แพงหูฉี่ และความกังวลเรื่องความปลอดภัยทั่วโลก แต่สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจคือ จุดยืนทางการเมืองของไทยและอาเซียน ในวันที่โลกถูกแบ่งเป็นสองขั้วอย่างชัดเจน อเมริกาอาจจะบีบให้เราเลือกข้าง ในขณะที่รัสเซียและจีนก็มีอิทธิพลต่อเรา
ไม่ใช่น้อย หากสงครามลามมาถึงทะเลจีนใต้จากการขยับหมากของมหาอำนาจ ไทยจะรักษาความสมดุลนี้ไว้ได้นานแค่ไหน หรือเราจะต้องกลายเป็นหนึ่งในหมากที่ถูกใช้ในสนามรบครั้งนี้ด้วย นี่คือบททดสอบครั้งใหญ่ที่สุดของนโยบายการทูตไทยในรอบศตวรรษ เมื่อพายุกำลังก่อตัวรอบด้าน เราไม่ได้แค่ต้องเอาตัวรอดจากเศรษฐกิจที่ผันผวน แต่ต้องรักษาอธิปไตยและสันติภาพไว้ให้ได้ ในวันที่โลกกำลังบ้าคลั่ง เรามาถึงคำถามสำคัญ ทั้งหมดนี้จะจบลงอย่างไร จากข้อมูลเชิงลึกและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง นักวิเคราะห์ความมั่นคงระดับโลกได้มองเห็น3ซิกเคิลบันที่อาจเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า และขอบอกไว้ก่อนว่า ไม่มีทางเลือกไหนที่สวยงามเลย ฉากทัศน์ที่ 1 สงครามเย็นครั้งใหม่ที่ร้อนระอุ ความขัดแย้งยังคงจำกัดวงอยู่ในระดับภูมิภาค แต่มีการส่งมอบอาวุธหนักและโจมตีด้วยโดรนอย่างต่อเนื่อง รัสเซียและอเมริกาจะสู้กันผ่านตัวแทน โดยไม่มีการปะทะกันโดยตรง แต่เศรษฐกิจโลกจะพังพินาศจากราคาน้ำมันที่สูงค้างฟ้าเป็นปีๆ ฉากทัศน์ที่ 2 การระเบิดของภูมิภาค หากอิสราเอลตัดสินใจโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน อิหร่านจะโต้กลับด้วยการปิดช่องแคบฮอร์มุส และยิงขีปนาวุธถล่มฐานทัพสหรัฐทั่วตะวันออกกลาง นี่จะเป็นจุดที่อเมริกาถูกดึงเข้าสู่สงครามเต็มตัว และรัสเซียจะก้าวเข้ามาคุ้มกันพันธมิตรตามสัญญาใจ ฉากทัศน์ที่ 3 การรีเซ็ตโลก นี่คือสถานการณ์ที่แย่ที่สุด เมื่อสงครามในตะวันออกกลางเชื่อมต่อกับสมรภูมิยูเครน และจีนตัดสินใจขยับในไต้หวันพร้อมกัน โลกจะถูกแบ่งเป็นสองฝั่งอย่างเด็ดขาด ระบบอินเทอร์เน็ตและการค้าโลกจะล่มสลาย และเราจะเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 อย่างเต็มรูปแบบ แต่มีสิ่งหนึ่งที่หลายคนมองข้าม มีวันที่หรือเส้นตายบางอย่างที่ระบุอยู่ในเอกสารลับทางการทูตบางฉบับ ซึ่งอาจจะเป็นวันที่ชนวนระเบิดนี้จะถูกจุดขึ้นจริง วันนั้นคือวันไหน และทำไมผู้นำโลกถึงกำลังเร่งสร้างบังเกอร์หลบภัยกันอย่างผิดปกติในตอนนี้
อนาคตไม่ได้ถูกเขียนไว้บนศิลาจารึก แต่มันถูกเขียนด้วยการตัดสินใจของคนไม่กี่คนในมอสโก เตหะราน และวอชิงตัน สิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้คือ การเตรียมพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนที่กำลังจะมาถึง สุดท้ายแล้ว สงครามไม่ใช่โชคชะตาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่มันคือผลลัพธ์ของการตัดสินใจของมนุษย์ แม้ภาพที่เราเห็นจะดูมืดมนเพียงใด แต่ประวัติศาสตร์ก็ได้สอนเราเสมอว่า แสงสว่างมักจะปรากฏขึ้นในยามที่โลกมืดมนที่สุดเสมอ ทางออกของความขัดแย้งรัสเซียอิหร่านและตะวันตก ไม่ได้อยู่ที่ปลายกระบอกปืน แต่อยู่ที่โต๊ะเจรจาและการลดทิฐิของเหล่ามหาอำนาจ มนุษยชาติเคยผ่านวิกฤตที่เลวร้ายกว่านี้มาแล้ว และเราก็รอดมาได้ด้วยความร่วมมือ ไม่ใช่การทำลายล้าง ในฐานะที่เราเป็นพลเมืองโลก การติดตามข่าวสารอย่างมีสติ ไม่ตื่นตระหนก และทำความเข้าใจรากเหง้าของปัญหา คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดที่เราจะมีได้ เพราะในท้ายที่สุดแล้ว ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสงครามมากที่สุด ไม่ใช่ผู้นำในทำเนียบเครมลิน หรือทำเนียบขาว แต่คือประชาชนธรรมดาอย่างพวกเราทุกคน แล้วคุณล่ะครับ หลังจากที่ได้รับฟังทั้ง 15 ประเด็นนี้แล้ว คุณคิดว่าฉากทัศน์ไหนมีโอกาสเกิดขึ้นมากที่สุด หรือคุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อพันธมิตรขั้วใหม่นี้ พิมพ์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างได้เลยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน และถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และอยากช่วยให้คนไทยเข้าถึงข้อมูลวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้มากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด Subscribe พร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญของโลกก่อนใคร สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพและมีสติในทุกย่างก้าว สวัสดีครับ